ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ต่อไปจะเป็นเสียงอ่านพระธรรมเทศนาเรื่องวัดวินัย โดยพระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี แสดงเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ตอนค่ำมีความดังนี้ครับ วันนี้เริ่มต้นเทศกันใหม่กันที ทุกๆคนจงพากันทำจิตของตนให้เป็นของใหม่ จะได้ฟังเทศกันใหม่ๆกันต่อไป ของเก่ามักชักจะด้านไป เก่าคนเก่าใจไม่เป็นของมีค่า หาแวววาวมิได้ การอบรมฝึกฝนตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เบื้องต้นทุกๆคนมาวัดฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีล มาบวชในพระธรรมวินัยนี้ ก็เพื่อจะมาอบรมกายวาจาใจของตน ให้ถูกต้องตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเข้าใจว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานี้ เป็นคำสอนที่ดีมีเหตุผลเชื่อถือได้ ก็บัดนี้กาลเวลาล่วงมานานแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้ว การอบรมฝึกฝนของพวกเราดังกล่าวมานั้น บัดนี้ได้พากันตรวจดูผลลัพธ์แล้วหรือยังว่า ใครได้อะไรบ้างเป็นผลตอบแทน ไม่ว่าแต่เฉพาะปีนี้ล่ะ ผู้ที่ได้อบรมฝึกฝนมาแล้วนานๆหลายปีก็ตาม จงตรวจดูว่าเราทำการอบรมฝึกฝนมาคุ้มค่าแล้วหรือยัง ธรรมดาคนเราผู้ซึ่งจะเข้าไปศึกษาอบรมหาความรู้ความดีในสถาบันใดก็ตาม จะต้องตัดสินใจตนเองเสียก่อนว่า สถาบันที่เราจะเข้าไปอบรมฝึกฝนนั้น เป็นสถาบันที่ดีและสามารถจะประสิทธิ์ประสาทให้ความรู้ความดีแก่เราได้สมเจตนาหรือไม่ โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา เป็นสถาบันอันดีเลิศ ไม่สักแต่ว่าจะประสิทธิ์ประสาทให้เราได้ความรู้ความฉลาด เพื่อการครองชีพเป็นสุขสมบูรณ์เท่านั้น แต่ยังสามารถทำให้เราผู้เข้าใจแล้วทำตาม จนรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ พระพุทธศาสนาจึงเป็นสถาบันอันสูงเยี่ยม เป็นที่รวมแห่งวัฒนธรรม และศีลธรรมดำรงไว้ซึ่งสัมมาชีพ มีความผาสุกเป็นผลตอบแทน เมื่อเข้าใจรู้ชัดอย่างนี้แล้ว จึงเกิดศรัทธาอุตสาห์เข้าอบรมในพระพุทธศาสนานี้ แต่เมื่อเข้ามาแล้วถ้าทำไม่ดี ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์และปณิธานของตนแต่เบื้องต้น เช่นไม่ตั้งใจอบรมศึกษาให้เข้าใจในหลักธรรม มาทำลายระเบียบขนบธรรมเนียม กฎกติกา ธรรมวินัยที่ท่านปฏิบัติไว้แล้ว ดื้อด้านฝ่าฝืน น้อมเอาระเบียบเหล่านั้นมาปฏิวัติเข้ากับกิเลสความต้องการของตน ตรงกันข้าม นอกจากจะเป็นการทำลายสถาบันอันมีเกียรติและศักดิ์สิทธิ์เคารพยิ่งของตนแล้ว ยังเป็นผลสะท้อนให้เกิดความเสื่อมเสียหายเดือดร้อนให้แก่คนมากมาย คล้ายกับว่าเรากำลังหิวอาหาร เมื่อเห็นเขาเอาก้อนยาพิษมาขาย เราเข้าใจได้ว่ารับประทานขนมที่อร่อยเพื่อแก้หิว เมื่อซื้อรับประทานเข้าไปแล้ว จึงจะรู้สึกว่ามิใช่ขนมเสียแล้ว แต่มันกลับเป็นยาพิษเพื่อสังหารชีวิต พึงตั้งข้อสังเกตดูภายในจิตใจของตน ก็จะรู้ได้ว่า เราเข้าอบรมฝึกฝนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยความบริสุทธิ์จริงใจ หรือว่าเรามาบ่อนทำลายสถาบัน อันมีเกียรติและศักดิ์สิทธิ์เคารพยิ่งของตน จะรู้ได้จากเหตุผลเหล่านี้คือ เมื่อครูอาจารย์เพื่อนพรหมจรรย์ หรือใครๆก็ตาม ผู้ที่หวังดีต่อเราตักเตือนว่ากล่าวในสิ่งที่ชอบที่ควร เพื่อให้เข้าระเบียบธรรมวินัยก็ดี หรือได้เห็นได้ฟังกฎกติกา ระเบียบประเพณีข้อวัดและธรรมวินัยก็ดี แล้วทำให้เกิดความท้อใจ หนักใจ ขัดเคืองโกรธแค้น ไม่พอใจ จนเป็นเหตุให้ล่วงละเมิดและฝ่าฝืน พึงเข้าใจเถิดว่า นั่นเป็นบ่อนทำลาย มิใช่เพื่อเชิดชูบำรุงส่งเสริมเสียแล้ว แต่ถ้าเมื่อครูอาจารย์และเพื่อนพรหมจรรย์เป็นต้นผู้หวังดีต่อเรา กล่าวตักเตือนในสิ่งที่ดีที่ควร เพื่อให้เราประพฤติถูกต้องตามธรรมวินัย ก็ดีได้เห็นได้ฟังกฎกติการะเบียบ ประเพณีข้อวัดที่ท่านตั้งไว้แล้วก็ดี ยิ่งเพิ่มความเลื่อมใสแสดงความพอใจ อยากประพฤติให้ถูกต้อง ถามท่านผู้รู้เพื่อแนะแนวทางในการปฏิบัติ ไม่ให้มีทิฏฐิมานะ กระด้างถือตัวเหมือนกับบุคคลผู้ปรารถนากำลังแสวงหาทรัพย์อันมีค่าอยู่ เมื่อใครก็ตาม แม้แต่คนขี้เรื้อนหาที่อยู่อาศัยไม่ได้ก็ตาม มาชี้แหล่งที่มีทรัพย์ให้ว่า ณ บริเวณที่ตรงนั้นมีแร่ต่างๆที่มีค่าหลายชนิด อาทิเช่นทองคำและเพชรพลอยก็มาก ดังนี้บุคคลนั้นเขาจะไม่แสดงความรังเกียจคนขี้เรื้อนคนนั้นเลย ความกระยิมและปลื้มใจในการที่ได้รับคำบอกเล่า ทั้งๆที่ยังไม่เห็นทรัพย์ ก็จะนับประมาณไม่ได้เสียแล้ว อาการเหล่านี้เป็นอาการของผู้บวชเข้ามาอบรมฝึกฝน เพื่อเพิ่มพูนส่งเสริมเชิดชูพระพุทธศาสนา ให้เจริญก้าวหน้าโดยส่วนเดียว ให้คิดดูจงดีว่าธรรมวินัย กฎกติการะเบียบประเพณี ข้อวัดทั้งหลาย ท่านตั้งไว้เพื่อเป็นเครื่องอบรมฝึกฝนผู้ต้องการจะอบรมฝึกฝนกายวาจาใจของตน ให้ดีขึ้นโดยลำดับ และมีไว้ก่อนนานแล้ว ก่อนแต่เรายังไม่เข้ามาอบรมฝึกฝนเสียด้วยซ้ำ เราสมัครใจเลื่อมใส เห็นว่าเป็นหนทางที่ดีที่ถูกแล้ว จึงได้เข้ามาอบรมฝึกฝน โดยไม่ได้มีใครบังคับ แต่เมื่อเข้ามาอบรมฝึกฝนแล้วกลับตาลปัตร มองไปแง่ไหนเห็นอะไรทำอะไร เหมือนจะเป็นพิษเป็นภัย บีบบังคับแก่เราเสียคนเดียวทุกๆวิถีทาง ครูบาอาจารย์หมู่เพื่อนตักเตือน ก็เหมือนกับเอาหอกมายอกหัวอก บวชแบบนี้เข้ามาฝึกอบรมเพื่อผลความดีมีความสุขตอบแทน เลยกลับตกนรกทั้งเป็นอย่างน่าสงสาร และใครจะช่วยก็ไม่ได้ด้วย ที่แสดงมานี้เพื่อให้พวกผู้อยู่ภายในที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดช่วยกันตรวจดูว่า การที่พวกเราพากันมาอบรมฝึกฝนนี้ สิ่งใดยังบกพร่องอยู่ ควรแก้ไข แล้วต้องช่วยกันปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น ถ้าสิ่งใดมันถูกต้องแล้ว ก็จงพากันส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าถาวรต่อไป อย่าได้ทอดทิ้งให้แต่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นหัวหน้าคนเดียว มันหนักท่าน ความหนักของผู้เป็นหัวหน้ามิใช่แต่เรื่องบริหารอย่างเดียว มันมากนัก โดยเฉพาะเรื่องของพระแล้วภาระมากเหลือจะพูด พระผู้เป็นศูนย์กลางของทุกๆอย่างทั้งดีและชั่ว บริหารวัดไม่ดี อบรมลูกศิษย์พุทธบริษัทไม่ดี ก่อสร้างรักษาวัดไม่ดี ไม่ทำตามใจของลูกวัดและชาวบ้านผู้ต้องการ รับใช้เขาไม่ไหวเพราะสุขภาพไม่สมบูรณ์ และมีเหตุการณ์บางอย่างด้วยความจำเป็นเหล่านี้เป็นต้น เขาก็เกลียด ถ้าทำให้ถูกใจลูกวัดและชาวบ้าน แต่มันขัดต่อนโยบายและระเบียบธรรมวินัย เมื่อทำไปแล้วก็เสีย เสื่อมสูญเศร้าหมองตนและพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการอบรมฝึกฝนลูกวัด และพุทธบริษัทเพื่อหวังดี บางทีไม่สักแต่ไม่ยอมเชื่อฟังทำตามเท่านั้น บางคนถึงกับโกรธหาเรื่องยกโทษต่างๆนานาไปก็มี เวรกรรมของพระผู้เป็นหัวหน้าแท้ๆ ฉะนั้น พระผู้ใหญ่บางท่านที่ขี้เกียจไม่ยอมรับเวรกรรม จึงปล่อยวางทอดธุระไม่เอาเรื่อง เพราะเห็นว่าทำไปแล้วไม่คุ้มค่า ผลที่สุดสถาบันอันสูงและมีเกียรติ ก็จะมีแต่สมาชิกที่เลวทรามมาอาศัย ทำให้ปัญญาชนเบื่อระอาขาดความเคารพนับถือ ผู้ที่ประพฤติตนเลวทรามเช่นนั้น ได้ชื่อว่ามาสร้างบาปกรรมทำความฉิบหายให้เกิดแก่ตน และส่วนรวมแท้ๆ พระผู้หนักแน่นในศีลธรรมและระเบียบอันดีงาม หวังความเจริญแก่ตน ทนอยู่ไม่ไหว ก็หาอุบายเอาตนรอดทอดทิ้งพรรคพวกที่เลอะเทอะเหลวไหล ไว้ให้ย่ำยีพระธรรมวินัยตามวิสัยของคนเลว นี่นับเป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาโดยไม่รู้ตัวจริงๆ นี้ขอให้พากันตรวจความประพฤติและจิตใจของพวกเราว่า เท่าที่เราได้เข้ามาบวชอบรมฝึกฝนในพระพุทธศาสนานี้ เราเข้ามาส่งเสริมเชิดชูให้เจริญรุ่งเรือง สมกับความเชื่อมั่นในเบื้องต้นก่อนที่เราจะเข้ามาอบรมแล้วหรือยัง ถ้าหากเราเข้ามาเพื่อเป็นศัตรูบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา อันเป็นการทำลายสถาบันมีเกียรติเคารพสูงสุดของเรา ก็นับได้ชื่อว่าเป็นผู้มาสร้างบาปกรรมอย่างน่าใจหาย พุทธศาสนาเป็นของดีเด่นปรากฏแก่ชาวโลกมานานกว่า สองพัน ปีแล้ว ถ้าหากเราน้อมกายน้อมใจเลื่อมใส ปฏิบัติตามโดยความสุจริตแล้ว จะได้ความปลาบปลื้มใจในการที่เราคนหนึ่งได้มีส่วนร่วมเชิดชูบำรุงพระพุทธศาสนา การที่เราเข้าไปศึกษาอบรมในสถาบันใดก็ตาม ไม่ว่าแต่ในพระพุทธศาสนา จะเป็นคริสตศาสนา ศาสนาอิสลาม และสำนักศึกษาใดก็ตาม อย่าได้ดึงข้อบัญญัติ กฎกติการะเบียบประเพณีเป็นต้นของสถาบันนั้นๆ ให้มาเข้ากับกิเลสของตน หรือดัดแปลงแก้ไขข้อบัญญัติเหล่านั้นตามชอบใจของตน ตั้งตนเป็นศาสดาแทนเอาเสียเลย บุคคลผู้ทำตนเช่นนั้นจะเป็นการบั่นทอนความเจริญก้าวหน้าของตนเอง ผลที่สุดจะเป็นคนคับโลกไม่มีที่อยู่ ตัวอย่างจะเห็นได้จากผู้รักษาศีลบางคน ข้อหนึ่ง งดเว้นจากการฆ่าสัตว์แล้ว แต่เมื่อเห็นสัตว์ร้ายเป็นพิษ ทั้งๆที่สัตว์ตัวนั้นก็ยังไม่ได้ทำอันตรายแก่ใครเลย ทำลายฆ่ามันเสีย เพื่อป้องกันไม่ให้มันไปทำอันตรายแก่คนอื่น สัตว์อื่น ดังนี้เป็นต้น จัดได้ชื่อว่าน้อมเอาศีลมาเข้ากับกิเลสของตน ไม่สมกับว่ารักษาศีลละกิเลสอย่างหยาบ ผู้มีกิเลสทั้งหลาย ทำอะไรลงไปมักไม่เหมือนเพื่อนอยู่เสมอ ฉ้อโกงลักขโมย ข่มเหงเบียดเบียนคนอื่นได้โดยไม่มียางอาย เข้าใจว่าเป็นความดีของตน ข้อสอง งดเว้นจากการลักขโมยของคนอื่นที่ไม่ได้ให้ แต่บางกรณีเมื่อมีช่องทางพอจะได้มากๆก็ทนไม่ไหว ทำการฉ้อโกงขโมยเสียสักที รวยแล้วไม่ต้องเป็นทุกข์ จึงเริ่มรักษาศีลล้างใหม่ อย่างนี้คิดแต่ได้ไม่เห็นใจคนอื่น ทำบุญรักษาศีลล้างบาป ก็เหมือนเอาน้ำมันล้างขี้โคลนนั่นเอง ข้อสาม งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร แต่บางครั้งยั้งจิตไม่อยู่ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งยั่วให้หลงไหล เมื่อผิดไปแล้วต่างก็โทษซึ่งกันและกันว่า จิตใจซึ่งข้ายังบริสุทธิ์ดีอยู่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งมาพาให้ผิดต่างหาก เมื่อร่วมกันผิดแล้ว ก็ต่างไม่ยอม กาเมสุมิจฉาจารมนุษย์ธรรมดา เขาไม่ใช่จะล่วงละเมิดได้ง่ายๆ ไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉานอันเป็นประเพณีของเขา แต่ถึงกระนั้นมนุษย์เราก็ยังไม่สามารถจะจับตามองเขาได้ ป่วยการกล่าวไปใหญ่ถึงการแกล้งละเมิด ข้อสี่ งดเว้นจากการกล่าวเท็จ กล่าวคำไม่จริง แต่เล่ห์เหลี่ยมมารยาของคนเรามีมากนัก ไม่โกหกก็หลอกลวง ไม่หลอกลวงก็ยุแย ไม่ยุแยก็ยกโทษนินทากระแทกแดกดัน หาเรื่องให้คนอื่นเขาอยู่เป็นสุขไม่ได้ มนุษย์พันนี้อยู่ที่ไหนนรกทั้งนั้น เป็นบาปจริงๆ ข้อห้า งดเว้นจากการดื่มสุรายาเมา แต่เมื่อชอบเข้าแล้วก็หาเอาเลยว่าเพื่อเพื่อนเพื่อสังคม เพื่อเป็นยาเจริญอาหารและสุขภาพ บางประการบ้าง ที่สุดดื่มแล้วบอกว่าไม่ได้ไปอาละวาดกับใคร คงไม่บาป เหล่านี้เป็นต้น ล้วนแต่เป็นการดึงเอาศีลมาเข้ากับกิเลสของตน ให้ศีลยอมจำนนต่อความต้องการของตนแท้ๆ ฝ่ายผู้บวชในพระธรรมวินัยนี้ก็ทำนองเดียวกัน ที่บวชเข้ามาทำให้ยุ่งในหมู่คณะ ชื่อว่าเป็นพระเณรที่รกวัด ก็ล้วนแล้วแต่บังคับให้พระธรรมวินัยระเบียบแบบแผนกฎกติกาเป็นต้น ยอมจำนนต่อความต้องการของตน บวชแบบนี้เป็นการบ่อนทำลายล้างผลาญพระพุทธศาสนาโดยส่วนเดียว บาปมาก คนทำบาปทำแต่ความชั่ว เมื่อเห็นคนอื่นทำดีทนอยู่ไม่ได้ หาวิธีกีดกันทุกวิถีทาง กลัวเขาจะเบียดเบียนความชั่วของตัว แล้วความชั่วของตัวจะปรากฏขึ้น พอถูกพระหรือครูอาจารย์ผู้หวังดี มันแนะนำตักเตือนบ่อยนัก ก็หาว่าจู้จี้รำคาญ อะไรๆก็มีแต่ผิดหมด จะเอาอะไรกันอีก เรื่องของตัวเองยังไม่ได้สำรวจว่าเราเป็นอย่างไร ทั้งเราก็เข้ามาใหม่ ธรรมวินัยก็ยังไม่รู้ และยอมมาศึกษาหาความรู้ปฏิบัติตามท่าน เมื่อท่านให้การศึกษาอบรมกลับไม่พอใจ นี่เพราะเหตุใด เพราะผู้จะเข้ามาบวชมาอบรมในวัด ไม่ยอมปล่อยกิเลสไว้นอกวัดก่อน มีเท่าไรเท่าไรหอบเข้ามาด้วยกันหมด การศึกษาอบรมในพระพุทธศาสนา เป็นวิธีการบั่นทอนชำระล้างกิเลสของตน ให้เบาบางลงโดยลำดับจนหมดสิ้นไปในที่สุด ฉะนั้น พอถูกการศึกษาให้รู้หน้าตาของกิเลส อบรมฝึกฝนตามแผนการบั่นทอนชำระกิเลส กิเลสจึงเดือดร้อนดิ้นรน สมุนคนใช้ของกิเลสก็ทนอยู่ไม่ไหว จึงแสดงปฏิกิริยาออกมาให้ปรากฏแก่กายภายนอก จนเป็นเหตุบ่อนทำลายในทุกสถานและสถาบันทุกแห่ง ในเมื่อผู้นั้นเข้าไปถึง คราวนี้เมื่อผู้นั้นหนีไปจากสถานเช่นนั้น หรือสึกออกไปจากวัดนั้นแล้ว โดยที่ตนไม่ได้นำความดีออกไปจากสถานที่เช่นนั้น มีแต่ความชั่ว ทั้งเวลาเข้ามาและออกไป แล้วก็เอาความชั่วนั่นแหละออกไปโฆษณาว่าสถาบันไม่ดี วัดไม่ดี ครูบาอาจารย์ไม่ดี ผู้ที่มีอุดมคติเช่นเดียวกัน ก็พลอยหลงเชื่อคารมไปด้วย ทั้งที่ตนเองก็ยังไม่ได้เข้าไปในสถาบันหรือบวชในวัดนั้นๆเลย มันไม่ผิดอะไรกันเลย กับตัดเรียวไม้ไผ่ทั้งหนาม ขนไปกองไว้ในวัด ใครจะเข้าไปแตะต้องทำอะไรไม่ได้ หากจะเอาไฟใส่เผาทิ้ง หรือเจ้าของเขาก็ยังไม่มอบกรรมสิทธิ์ให้ ลากเข้าไปไว้ในบ้าน ก็รกบ้านรกเรือนเท่าเก่า เมื่อจะให้เทศตามความเป็นจริงแล้ว มันต้องว่ากันอย่างนี้ เป็นธรรมดาของคนขี้ขโมย ย่อมไม่ชอบขี้หน้าเจ้าหน้าที่ แต่ขี้ขโมยกลับตัวได้ก็เพราะเจ้าหน้าที่คอยควบคุมขี้ขโมย การมาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา แม้ที่สุดอุบาสกอุบาสิกาเข้ามาวัด เพื่อฝึกหัดอบรมเป็นครั้งเป็นคราว ก็เพื่อทรมานฝึกหัดกายวาจาใจ ในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามให้กระจายหายไป ไม่ใช่มาตั้งตัวเป็นอิสระ ถือมานะทิฏฐิ ใครจะกล่าวตักเตือนไม่ได้ และไม่ยอมทำตามโอวาทของใคร เอาแต่ใจของตนอย่างเดียว คนเราถ้าไม่ยอมสละมานะทิฏฐิทรมานตนแล้ว อยู่ในสังคมเขาไม่ได้แน่ คำว่ามนุษย์ผู้มีใจสูงนั้น ไม่ใช่สูงด้วยทิฏฐิมานะ อันแสดงถึงความกระด้าง แต่หมายถึงสูงแบบนั้น ลิ้นตัวเล็กๆ อาจมีใจสูงกว่าคนเราก็ได้ สูงในที่นี้ หมายถึง ความรู้ดีชั่วแล้วละชั่วกลับเป็นดีได้ แล้วไม่กลับตัวลงไปทำความชั่วอันเป็นของต่ำช้าเลวทรามอีก สัตว์เดรัจฉานมีใจต่ำ น้อยตัวที่สามารถกลับตนให้ดีกว่าภูมิเดิมได้ ถึงแม้คนจะหัดศิลปะวิชานานาชนิดให้ เป็นต้นว่าหัดเล่นละครได้อย่างดีสักเท่าไหร่ ก็ได้เพียงแค่เจ้าของผู้หัดให้เท่านั้น นอกเหนือออกไปจากนั้นแล้ว มันไม่สามารถจะทำได้เลย และเรื่องที่มันทำได้อยู่ ก็ดี มันหาได้รู้เรื่องเขาความเป็นมา และความประสงค์ในเรื่องนั้นไม่ อันหนึ่ง การหัดสัตว์นั้น เขามักหัดให้มันติดยาเสพติดเสียก่อน เมื่อมันติดยาแล้วจึงเอายาเสพติดมาจ้าง ให้มันทำตามบังคับของตน สำหรับพุทธศาสนาไม่ใช่ยาเสพติด สอนให้รู้จักสิ่งที่ผิดที่ถูก สิ่งที่ดีให้เกิดคุณประโยชน์ สิ่งที่ชั่วให้เกิดโทษเป็นทุกข์ รู้คุณและโทษชัดเองด้วยแล้ว ละชั่วทำดีโดยไม่มีใครบังคับ จึงชื่อว่าเป็นผู้มีใจสูง ถ้าละไม่ได้ก็ไม่สูง แต่นี้ไปจะนำนิทานสัตว์ห้าเหล่าผู้มีวาสนามาเล่าให้ฟัง พอเป็นคติ เรื่องมีอยู่ว่า มีนกพิราบตัวหนึ่ง เป็นทุกโศกถึงเมีย เพราะเหยี่ยวมาโฉบเอาเมียของมันไปกิน มันเห็นโทษของความรัก ต้องการจะบรรเทาความโศกด้วยการรักษาศีล จึงปลีกไปรักษาศีลอยู่แต่ลำพังในสถานที่แห่งหนึ่ง ต่อมามีงูหลามตัวหนึ่ง กัดเอาวัวอุสุภราชตัวหนึ่งที่เที่ยวหากินหญ้าอยู่ริมชายป่า ให้ถึงแก่ความตาย โดยที่วัวตัวนั้นไปเหยียบถูกงูเข้า งูจึงโกรธแล้วกัดเอา พวกเจ้าของวัวไปเห็นเข้าเป็นทุกโศกอยู่ หน้าที่นั้น งูมาคิดได้ว่าเจ้าของวัวเป็นทุกข์เพราะเรา โกรธแล้วกัดวัวเขาตาย งูจึงคิดจะรักษาศีลเพื่อระงับความโกรธ แล้วเข้าไปรักษาศีลอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลกันนักกับนกพิราบ ภายหลังหมีตัวหนึ่ง เที่ยวแสวงหาอาหารกินอยู่ในป่าทึบแห่งหนึ่ง เห็นอาหารอุดมสมบูรณ์ไปด้วยลูกก่อและน้ำผึ้งเป็นต้น เลยเพลินหากินจนเลยขอบเขตที่ตนเคยแสวงหามา หมาในพรานเห็นเข้าก็วิ่งกวด เจ้าหมีวิ่งหนีแทบเอาตัวไม่รอด หมาเป็นสัตว์บ้าน มีเชาสู้หมีไม่ได้ หลงร่องรอยหมีจึงตามไม่ทัน หมีพ้นจากอิทธิพลของหมาไปได้อย่างหวุดหวิด แล้วหนีไปนอนซบเซาอยู่ในสุมทุมพุ่มไม้แห่งหนึ่ง จึงมาจินตนาว่าที่เราได้รับความทุกข์ครั้งนี้เป็นเพราะเราไม่รู้จักประมาณในการแสวงหาอาหาร อย่าเลย เราจะไปรักษาศีลเพื่อบรรเทาความละโมบ คิดแล้วก็ไปรักษาศีลอยู่ไม่ไกลกันนักกับงู ยังมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เที่ยวหาอาหารไปเจอช้างเถื่อนตายอยู่ตัวหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกคิดว่าโชคของเรานักหนาวันนี้อาหารกองใหญ่ จะกินกี่วันกี่วันก็ไม่หมด คิดแล้วก็เข้ากัดกิน เป็นธรรมดาอาหารมากสุนัขจิ้งจอกก็เหมือนสัตว์อื่นๆ จะต้องเลือกกินแต่ที่อร่อยๆ ก่อนเมื่อสุนัขจิ้งจอกเดินรอบกองอาหารมหึมาไป ก็ไปเห็นช่องทวารของช้าง โดยเข้าใจว่าตรงนี้แหละ จะกัดทะลุเข้าไปถึงเครื่องในเร็ว เครื่องในนี้เป็นอาหารอร่อยกว่าเนื้อทั้งหมด เจ้าสุนัขผู้เคราะห์ร้ายปราศจากปัญญา มุ่งแต่อาหารอย่างเดียว พอกัดทะลุเข้าไปถึงเครื่องในแล้ว ก็กินเพลินไปเลย พอรู้สึกอิ่มหันตัวกลับออกมาไม่ได้เสียแล้ว ตกลงหมอบท่าเดียวอยู่ในกองอาหารคือในท้องช้าง เป็นเวลาหลายเดือน จนกว่าเนื้อหนังของช้างจะเปื่อยหลุดออกจากกัน สุนัขจึงออกมาได้ แต่ที่ไหนได้ขนหลุดหมด ยังเหลือแต่หนังแดงฉาดทั่วทั้งตัว เขาจึงมารำพึงว่า เออ ที่เราได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสครั้งนี้ ก็เพราะเราหลงไหลในอาหาร อย่าเลย เราจะไปรักษาศีลเพื่อบรรเทาความหลง คิดแล้วเขาก็ไปรักษาศีลอยู่ในที่ใกล้สัตว์ทั้งสามนั้น หน้าที่บริเวณสัตว์สี่จำพวกไปรักษาศีลอยู่ เป็นที่อยู่ของฤาษีมาเป็นเวลานาน ฤาษีตนนั้นเช้ามาออกเที่ยวแสวงหามูลผลาหารมาเลี้ยงชีพ เป็นประจำทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งฤาษีออกเที่ยวแสวงหามูลผลาหาร แต่เช้า พอตกเย็นกลับมาถึงอาสมที่อยู่ของตน ได้แลเห็นพระปัจเจกโพธิเจ้า ประทับนั่งอยู่บนอาสนะที่นั่งของตน ก็โกรธคิดว่า สมณะรูปนี้ดีวิเศษอย่างไร จึงบังอาจมานั่งอยู่บนที่นั่งของเรา แล้วก็ตะโกนไปด้วยมานะว่า เฮ้ย สมณะ ท่านนี้ดีอย่างไร จึงบังอาจมานั่งอยู่บนอาสนะของเรา ท่านได้ฟังคำนั้น แล้วท่านก็เหาะหนีไปโดยทางอากาศเสีย ฤาษีได้เห็นดังนั้นก็มาจินตนาการว่า แม้สมณะรูปนี้วิเศษนักหนา ถ้าหากเราไม่มีมานะ เข้าไปถามอรรถธรรมอันหนึ่งอันใดกับท่านแล้ว ก็จะได้ความรู้ความฉลาด บางทีอาจสำเร็จอย่างท่านก็ได้ นี่เป็นเพราะมานะของเราท่านจึงเหาะหนีไปเสีย คิดแล้วจึงปรารภกับตัวเอง อย่าเลย เราจะรักษาศีลเพื่อบรรเทามานะของตน แล้วก็รักษาศีลอยู่ณที่นั้น เมื่อฤาษีเห็นสัตว์ทั้งสี่มาอยู่รักษาศีลด้วยอาการสงบเสงี่ยม รวมกันอยู่ณบริเวณแห่งเดียวกัน จึงถามสัตว์เหล่านั้นว่า พวกเธอต่างเผ่ากันมารวมอยู่ณที่แห่งเดียวกันนี้เพื่อประโยชน์สิ่งใด สัตว์เหล่านั้นต่างก็ตอบตามความตั้งใจของตนดังแสดงมาแล้วแต่หนหลังๆ สัตว์เดรัจฉาน ถึงแม้จะเป็นอภัพสัตว์ ไม่สามารถจะทำดีให้ถึงมรรคผลนิพพานได้ก็จริง แต่บางตัวเมื่อรู้สึกเห็นโทษแห่งความชั่วของตน แล้วก็ยังพยายามรักษาศีลเพื่อแก้ตัว ละความชั่วนั้นเสีย ส่วนพวกเราเล่า เป็นมนุษย์มีสมัญญาว่าเป็นผู้มีใจสูง สามารถทำดีได้ทุกๆวิถีทาง และทำดีที่สุดของกองทุกข์ได้ เวลานี้เราเป็นพุทธมามกะอยู่แล้ว พากันมารักษาศีลฟังธรรมและมาบวชเป็นพระเป็นเณร เป็นชี เมื่อยังละความรักความโลภความโกรธความหลงและมานะทิฏฐิไม่ได้ หรือไม่พยายามจะละเสียเลย พวกเราจะไม่เลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นไปเสียอีกหรือ น่าสลดใจบ้างหรือไม่ กิเลสเหล่านั้นได้ทำให้เป็นทุกข์เดือดร้อนมาแล้วในชาตินี้เองก็นับไม่ถ้วน ไม่ต้องพูดถึงอดีตหรืออนาคตชาติ พวกเราพากันเข้ามาฝึกฝนอบรมในพุทธศาสนานี้ ก็เพื่อจะละกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเอง แต่เมื่อเข้ามาอบรมฝึกฝนกันจริงจังแล้ว หากยังละไม่ได้ มีแต่จะพอกพูนกิเลสให้หนาแน่นทวีขึ้นทุกทีแล้ว ก็จะเป็นคนสกปรกด้วยกิเลส ผู้ดีมีศีลธรรมจะเข้าใกล้ไม่ได้ เหมือนกับสุกร นอนเกลือกคูดเหม็นคลุ้งทั้งตัว ราชสีห์เป็นสัตว์สะอาด เมื่อราชสีห์เข้าใกล้ไม่ได้ เพราะเกลียดของโสโครก แต่สุกรกลับทะนงตัว หาว่าตนมีอำนาจเหนือราชสีห์ คนชนิดนั้นจะอยู่ณที่ใดไปณที่ใด หาความสุขไม่ได้เลย เพราะไฟคือกิเลส มีความรักโลภโกรธหลง และมานะทิฏฐิตามเผาอยู่ตลอดเวลา จะเข้าในสังคมใดเขาก็รังเกียจ เนื่องจากกิเลสเหล่านั้นมันปิดบังไว้ ไม่สามารถปรับปรุงเข้ากับสังคมได้ พุทธศาสนาเป็นสถาบันฝึกอบรมเพื่อสันติ แต่เมื่อนำเอากิเลสเหล่านั้น เข้ามาพาให้สร้างบาปกรรมแล้ว รู้สึกจะเป็นบาปมากกว่าสร้างในสถานที่อื่น เพราะกิเลสเหล่านั้นของแต่ละคน เมื่อสงบระงับไม่ได้ ทำให้รั่วไหลออกมารดคนอื่นที่เขาสะอาดสะอาด จะเป็นความสกปรกอย่างน่าเกลียดมาก เหมือนสุกรนอนอยู่ในหลุมคูด ซึ่งเขาเหล่านั้นไม่มีความรู้สึกอะไรเลย นอกจากจะเป็นความเกษมสำราญของเขา วัดเป็นที่อบรมศีลธรรม แต่เมื่อเข้ามาอยู่ในวัด ถูกกิเลสเหล่านั้นปกคลุมไว้เสียแล้ว ตนเองก็ไม่มีช่องทางจะมองเห็นศีลธรรมได้ แม้คนอื่นก็จะไม่มีโอกาสชี้ช่องทางให้เขาเห็นได้เหมือนกัน ใครจะพูดดีสอนดี มีเมตตาปรารถนาดีแต่อย่างไร เขาจะมองไปในแง่ร้าย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการปรักปรำ พูดตามความจริง ใครเป็นอย่างว่ามาแล้วต้องรู้ได้ด้วยตนเอง หรือเราเข้าไปในสังคมใดๆก็ตาม คงจะได้ประสบคนชนิดนี้มีอยู่ทั่วไป เทศให้ฟังนี้เพื่อให้ทุกๆคนตรวจดูในตนเอง ไม่มีใครจะเอามาให้ เมื่อเรายังละไม่ได้ไม่เห็นโทษ หรือเห็นแล้วแต่ยังไม่ยอมละ ก็อย่าไปโทษคนอื่นหรือโทษพระพุทธศาสนา ตลอดจนถึงขนบธรรมเนียมข้อบังคับ กฎกติกาเป็นต้นของเขา เพราะเขามีไว้อย่างนั้นแล้ว ตั้งแต่ก่อนเรายังไม่ได้เข้ามาฝึกอบรม จงโทษตนเสียดีกว่า ว่าเราเข้ามานี้ผิดความประสงค์ของตนแล้ว ไม่ถูกตามความต้องการของตนเสียแล้ว แล้วก็ปลีกตัวเสียจากสถาบันหรือวัดนั้นออกไปเสีย เพราะนอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่นแล้ว ยังเป็นอุปสรรคแก่การที่เขาจะดำเนินกิจการ ตามแนวโครงการในสถาบันและวัดของเขา ทั้งเป็นเครื่องขัดข้องเดือดร้อนใจตนอีกด้วย เป็นการมาสร้างบาปกรรมใส่สถาบันอันศักดิ์สิทธิ์และเคารพ ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เป็นความชั่วอันแสดงออกมาให้แก่ชาวโลกเห็นได้ชัด สมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าไว้ถึงเรื่องภิกษุทุศีลหลายรูป ได้ฟังธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าแสดงถึงโทษของการทุศีล แล้วพากันเห็นโทษของการเป็นผู้ทุศีลของตน เกิดความเดือดร้อนถึงกับอาเจียนเป็นโลหิตออกมา ตอนนี้ขอแทรกอีกนิดว่า หากจะถามว่าที่ภิกษุเป็นเช่นนั้น มิใช่พระพุทธเจ้าทรงทำความเดือดร้อนให้แก่พระสาวกหรือ ขอเฉลยว่ามิใช่ แต่พระสาวกของพระองค์ทำความชั่วด้วยตนเอง แล้วก็เดือดร้อนตนเองต่างหาก เพราะได้ฟังธรรมเทศนาแล้วเห็นโทษแห่งความผิดที่ตนได้ทำไว้ ศาสดาทุกๆท่านในโลกนี้ย่อมสอนให้ศาสนิกชน เห็นโทษแห่งความชั่วแล้วละเสีย แสดงให้เห็นคุณประโยชน์แห่งความดี แล้วให้กระทำความดีนั้น แต่บางศาสดา ยอมรับถ่ายเอาบาปหรือความชั่วที่ศาสนิกชนของตนทำลงไปแล้ว ด้วยวิธีกรรมต่างๆ แต่พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงไม่ยอมรับเอาความชั่วความดีของใครทั้งหมด ใครทำก็เป็นของของคนนั้นไม่ว่าชั่วหรือดี เป็นแต่ทรงสอนให้รู้จักคุณและโทษของความดีและความชั่วนั้นๆ แล้วละ หรือกระทำเอาอย่างเสรี ฉะนั้น ผู้ใด อยากชั่วแต่กลัวบาป และไม่อยากทำความดีเพราะมักง่ายขี้เกียจ ไปเข้าลัทธิศาสนาที่มีพระเจ้าล้างบาปให้ก็ดีเหมือนกัน แสดงมาวันนี้ เพื่อให้เป็นข้อคิดว่า เราจะทำการอะไรลงไปในพื้นที่ดิน เราจำเป็นจะต้องปราบให้เรียบร้อยเสียก่อน เป็นต้นว่าจะปลูกบ้านทำนาทำสวนก็ดี ถ้าพื้นที่ไม่เรียบร้อยแล้ว ทำลงไปย่อมไม่เป็นผลดีเลย การเข้ามาฝึกอบรมในพระพุทธศาสนานี้ก็เหมือนกัน หากไม่ยอมสละกิเลสทั้งหลาย มีรักโลภโกรธหลง มานะและทิฏฐิเป็นต้นไว้นอกวัดเสียก่อน แล้วเข้ามาอบรมศึกษา ก็จะไม่ได้ผลตามประสงค์ นอกจากจะไม่ได้ผลตามความประสงค์แล้ว ยังจะเป็นเครื่องเดือดร้อน และก็กีดกันแนวนโยบายของตน และสถาบันที่จะดำเนินต่อไปอีกด้วย ฉะนั้น เมื่อพากันได้ฟังแล้ว ขอให้นำเอาหัวข้อธรรมะนี้ไปพิจารณา และแก้ไขให้ถูกต้องตามที่แสดงมา ก็จะเป็นประโยชน์และความสุขแก่ตน หากไม่ยอมรับพิจารณาหรือไม่ยอมแก้ไขแล้ว หมดหนทางไม่มีใครจะช่วยได้ ดังแสดงมาด้วยประการฉนี้